รายการศาสตร์เซียนเป็นรายการที่แนะนำพระเครื่องยอดนิยม พระที่น่าสนใจ การเก็บพระอนาคต การลงทุนในวัตถุมงคลต่างๆ รวมถึงการวิเคราะห์วัตถุมงคลที่น่าสนใจ ในมุมมองของทีมงาน RACHAZEAN ทางนี้ไม่ได้เป็นการชี้นำในเรื่องมูลค่าและความนิยม ทั้งหมดขึ้นอยู่กับความต้องการ เศรษฐกิจ ความพอใจของผู้ขายและผู้เช่าซื้อ ทั้งนี้ควรศึกษาข้อมูลและปรึกษาผู้ชำนาญก่อนเช่าบูชา สวัสดีครับ ชาว RACHAZEAN ทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ศาสตร์เซียน โดยผมปิงดับแบงค์ ผู้ดำเนินรายการ รายการที่จะนำเสนอเกี่ยวกับวัตถุมงคลที่น่าสนใจ เป็นที่นิยม รวมถึงแนวทางในการสะสม โดยทุกวันนี้ก็ต้องบอกจริงๆนะครับว่า การสะสมพระในปัจจุบัน นั้นหมายถึงการลงทุน หากเก็บตามศรัทธาก็คงไม่ผิดนัก แต่หากนึกถึงการขายต่อ การเก็บเป็นทรัพย์สินในอนาคต ส่งต่อถึงลูกถึงหลาน ก็คงต้องศึกษากันให้มากๆนะครับ รายการศาสตร์เซียน ก็ขอเป็นอีกหนึ่งรายการที่จะมาแนะนำการเก็บพระให้กับทุกๆท่าน ได้รับทราบ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทุกๆท่าน มากที่สุด มาเริ่ม EP 2 ในวันนี้ กับเหรียญรุ่นหน้าแก่หรือรุ่นหน้าอรหันต์ หลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาค จังหวัดนครสวรรค์ มาเริ่มกับรูปแบบหรือรูปลักษณ์ของเหรียญกันก่อนนะครับ เหรียญหน้าแก่หรือรุ่นหน้าอรหันต์ เป็นเหรียญรูปไข่หูในตัวนะครับ ปรากฏรูปหลวงปู่ศรีครึ่งองค์ มียันกำกับไว้ที่สังกติ โดยพื้นเหรียญเนี่ยจะสโลปเป็นแอ่ง สำหรับผมดูสวยงามมากๆ ในส่วนของด้านหลังเหรียญ จะปรากฏยันใบพัด โดยเขียนว่ามะอาอุ และมีภาษาไทยระบุรอบข้างว่า ที่ระลึกงานผูกพัทธสีมา วัดเขาถ้ำบุญนาค อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ หลวงปู่ศรี ฉันทะสิริ และมีพ.ศ.ระบุว่า 2519 อันเป็นปีที่จัดงาน มาถึงประวัติของเหรียญหน้าแก่ ที่สร้างเมื่อปี 2519 โดยวัดถ้ำเขาบุญนาคจัดสร้างไว้ในงานที่ระลึกผูกพัทธสีมา จัดสร้างเป็นเนื้อทองแดงเพียงเนื้อเดียวนะครับ จำนวนการสร้างทั้งหมด 20,000 เหรียญในปีนั้น ส่วนลักษณะของผิวจะมีทั้งลมน้ำตาลและหรือลมมันปู ซึ่งเฉดสีจะแตกต่างกันออกไป เหรียญรุ่นนี้โดดเด่นด้วยบุญศิลป์อย่างมาก ใครหลายคนเมื่อได้ส่องเหรียญจะบอกว่าเหมือนจริงงดงามอย่างมาก โดยช่างผู้แกะเหรียญรุ่นนี้ก็คือ ช่างประหยัดละออพันสกุล หรือในนามที่เรียกกันว่า ช่างออสมือเทวดา ผู้แกะเหรียญอันโด่งดังในอดีตหลายเหรียญเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เหรียญทุนเกล้าหลวงพ่อทบ เหรียญเล่าสู้หลวงปู่แหวน เหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดู อันนี้ยกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ จากผู้เล่าที่เคยได้สัมภาษณ์ท่าน ท่านเล่าให้ฟังว่า เหรียญรุ่นหน้าแก่หลวงปู่ศรี ตัวท่านเองใช้เวลาแกะเพียง3 วันเท่านั้นนะครับ เพื่อให้ทันงานปลุกเสก ซึ่งผมฟังแล้วเป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์อย่างมาก เมื่อได้ต้นแบบของเหรียญรุ่นนี้ ท่านได้นำไปให้หลวงปู่ศรีดู หลวงปู่ศรีก็หัวเราะชอบใจอย่างมาก แล้วหลวงปู่ศรีท่านได้บอกว่า หน้าเหมือนคนแก่ดี จึงเป็นที่มาของชื่อของเหรียญรุ่นนี้ หากพูดถึงการเล่นหาสำหรับเหรียญรุ่นหน้าแก่ หลวงปู่ศรี ความนิยมของเหรียญหน้าแก่ ถ้าหากจะพูดในเรื่องของความสวยงาม สมจริง คงจะปฏิเสธไม่ได้เลย ว่าเหมือนหลวงปู่แบบมีชีวิตจริงๆ ทำให้เหรียญรุ่นนี้กลายเป็นที่นิยมของวงการนักสะสม ยิ่งหากท่านเป็นนักส่องพระ ท่านจะได้เห็นการแกะพิมพ์แบบชั้นครู ที่หาดูได้ยากในปัจจุบัน เหรียญรุ่นนี้ในส่วนของค่านิยม ก็เล่นหากันกว้างขวางมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในส่วนกลาง หรือกลุ่มสายตรง หรือกลุ่มจะไม่ใช่สายตรง ก็รู้จักเหรียญรุ่นนี้เป็นอย่างดี เพราะเหรียญรุ่นนี้ครั้งหนึ่งเคยมีประสบการณ์เป็นข่าวโด่งดัง ในเรื่องของการยิงไม่ออกถึง3 นัดในสมัยก่อน หากพูดในภาษาทั่วไปคือ เหรียญรุ่นนี้แขวนเดี่ยวๆได้เลยล่ะครับ หรือจะเก็บสะสม ไว้ในอนาคตก็ถือว่าไปได้ไกลมากๆสำหรับเหรียญรุ่นนี้ หากให้ผมสรุปว่าทำไมต้องแนะนำเหรียญรุ่นหน้าแก่หลวงปู่ศรี หากเทียบราคาในปัจจุบัน สำหรับผมมองเองว่า ยังไปได้อีกไกลมาก ด้วยจำนวนที่ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ทำให้มีหมุนเวียนแลกเปลี่ยนในการซื้อขาย รวมถึง มีเพียงเนื้อเดียวบล็อกเดียว ทำให้เล่นได้ง่าย รวมถึงทั้งกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ ก็มีไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับ ชื่อเสียงวัตถุมงคลของหลวงปู่ศรี ก็เป็นที่รู้จักของนักสะสมพระเครื่องเป็นอย่างดี แต่ที่โดดเด่นมากที่สุด สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็คือ การแกะพิมพ์ที่ดูสมจริง ดั่งมีชีวิต ทำให้เหรียญรุ่นนี้ ยังคงมีมนต์เสน่ห์มนต์ขลังมาถึงปัจจุบัน อาจจะบอกได้ว่า พระเกจิในยุคกลางประมาณปีหนึ่งกว่าๆของจังหวัดนครสวรรค์ นอกจากจะมีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแล้ว ผมก็เห็นก็มีเพียงหลวงปู่ศรีนี่แหละครับ ที่วัตถุมงคลไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลย รวมถึง จะมีค่าในอนาคตข้างหน้าด้วยซ้ำไป ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟัง ต่อไปจะเป็นวัตถุมงคลรุ่นใด รอติดตามได้ใน EP หน้า หรือท่านใดอยากแนะนำวัตถุมงคลรุ่นใดก็ตาม ก็คอมเมนต์ข้อความไว้ที่ด้านล่าง สำหรับวันนี้ ผมปิงนับแบงค์ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ